แล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเอง ความสุขที่จะได้รับก็คือการที่เราไม่ต้องเดือดร้อนนอนทุกข์ แล้วก็มีความเย็นอกเย็นใจได้ นั่นคือข้อสรุปของศีลทั้งห้าข้อ เราก็ไม่ต้อง แยกแยะแล้วว่ามีอะไรบ้าง เราคงเข้าใจโดย โดยความรู้พื้นฐานของเรา แต่ธรรมที่ ฆราวาสควรจะมี เดี๋ยวก็ต้องมี ก็คือ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า เราเป็นฆราวาสเราต้องมี การแสวงหาทรัพย์สมบัติ มีการสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่เป็นฆราวาส ไม่เหมือนกับพระ พระนี่สละมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น แต่ฆราวาสก็ต้องสั่งสม แสวงหา อะไรเป็นปัจจัยแห่งความสุข สุขอันเกิดจากการมีทรัพย์ สุขอันเกิดจากการใช้ ใช้สอยทรัพย์ สุขอันเกิดจากการเก็บรักษา สุขอันเกิดจากการบริหารทรัพย์สมบัติของตนเองให้เป็น เมื่อเรามีทรัพย์แล้ว เราจะทำอย่างไร ก็มีหลักธรรมในการบริหารทรัพย์ แต่บอกว่าหัวใจเศรษฐี มันมีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือ ขยันหา ขยันหาทรัพย์ บับบับหนักเอาเบาสู้ คนโบราณเขาว่าอย่างนั้น มีความขยันอดทน หมั่นในการงานวิชาชีพของเรา อันไหนที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันเจริญขึ้น อย่าพอใจอยู่แค่ที่เดิม แล้วบอกพระเจ้าบอกว่าอย่าสันโดษ พระเจ้าสรรเสริญความสันโดษนะ แต่ว่าการ ที่จะมีอะไรเพิ่มเติม โดยเฉพาะ ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยม หรือเป็นพระก็อย่าสันโดษในธรรมะ หมายถึงว่าต้องมีมากขึ้น แต่มีด้วยอะไรทำให้เราไม่เป็นทุกข์ อย่างนี้ต่างหากที่พระเจ้าสรรเสริญ ก็คือแสวงหาทรัพย์ ขยันหมั่นเพียร ก็เรียกว่าอุฏฐานะ มีการตื่นตัวอยู่เสมอในการ ทำมาหากินของเรา หาช่องทางหาลู่ทาง ที่จะทำให้มันเจริญขึ้น หาอย่างเดียวไม่พอ บางคนก็เป็นกระเชือก้นรั่ว บางทีหาได้ ทั้งเดือน กินสักวัน
ครับผม
มีไหม เคยเจอไหม
ผมนี่แหละครับ
อืม ทำมาทั้งเดือน กินวันเดียว วันสุดท้ายเงินออก กินกันวันนั้น จบกันวันนั้น อีก ยี่สิบเก้า วันก็ทบกันต่อไป ฉลาดในการเก็บรักษา บริหารเงินให้เป็น แล้วก็รู้ว่าวิธีใดที่มันจำเป็นเราก็ใช้ ใช้จ่ายโดยความจำเป็นของเรา แต่จริงๆการกินหรูอยู่สบายมันไม่ใช่เป็นเหตุเป็นปัจจัยของความสุขนะ มันเป็นแค่ค่านิยมอย่างหนึ่ง บางคนก็ไปติดหรูติดแบรนด์เนม ต้องใช้รองเท้าคู่เท่านี้ แพงอย่างนี้ต้องใช้ โทรศัพท์ยี่ห้อนี้ถึงมีความสุข บางทีถ้าเรารู้จักคุณค่าแท้และคุณค่าเทียมของสิ่งนั้นๆเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อ เช่นโทรศัพท์มือถือ บางคนก็โอ้เอาเงินทั้งเดือนไปซื้อมา เดี๋ยวนี้ ไอโฟนนี่ใหม่นี่ตั้งเท่าไหร่ สี่ห้าหมื่นนะ
ครับ
อย่างตัวท็อปท็อป เงินเดือนเราถึงหรือเปล่าสี่ห้าหมื่น
ไม่ถึงครับ
เออ บางคนก็ผ่อนเอาอยากได้อยากได้เหมือนเพื่อน ถามว่าซื้อมาทำไม ซื้อมาเล่นเกมบ้าง ซื้อมา ถือมันโกโก้นั่นแหละบางคนก็ซื้อมาถ้า โยมผู้หญิงก็ส่งไลน์ส่งคลิป ถามว่าโทรศัพท์สี่ห้าพันทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้ เหมือนกัน ถ้าเราจะเอาแค่โทรศัพท์มาโทร มาอ่านสื่อสารกันหรือมาดูอะไรก็ไม่ต้องไปถึงกับขนาดนั้นก็ได้ ดังนั้นรู้จักใช้สอยทรัพย์รู้จักการบริโภคสิ่งของ เราเรียกว่าเป็นหัวใจของเศรษฐีเลย ในการเก็บรักษาในการบริหาร แล้วก็เอาตัวโภชเนมตัญญุตารู้จักประมาณ ประมาณในกำลังของเราควรจะใช้สอยแบบไหน ไม่ได้ห้ามสิ่งของที่ดีๆที่มีราคา